วิธีทำวิปครีมใส่เครื่องดื่มชาเขียวชาไทยและอื่นๆ ทำกินเองแบบจุใจ โดยใช้กระบอกทำวิปครีมอัดแก๊ส สะดวกทำง่ายมาดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องนำกระบอกทำวิปครีมไปแช่ในตู้เย็นก่อน ให้ตัวกระบอกทำวิปครีมมีความเย็นจัด เมื่อแช่จนกระบอกเย็นแล้วก็นำมาทำวิปครีมได้เลยครับ กระบอกนี้มีความจุ ศูนย์จุดห้า ลิตร ไม่ให้ใส่วิปครีมเกินนี้ เทวิปครีมแบบกล่องใส่กระบอกปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ ทำกินน้อยใส่น้อย ทำกินมากใส่มาก แต่ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ลิตร ปิดฝากระบอกทำวิปครีมให้แน่น ต่อไปใส่แก๊สทำวิปครีมเข้าไปใส่แค่หนึ่งหลอด ใส่เข้าไปในบล็อกแบบนี้ตามวิดีโอได้เลย จากนั้นนำมาใส่เกลียวใหญ่ตรงนี้ ส่วนเกลียวเล็กเป็นที่ใส่หัวบีบวิปครีม หมุนเข้าไปให้แน่นจนได้ยินเสียงปล่อยแก๊ส อัดแก๊สเข้าไปแล้วจะหมุนด้ามนี้ออกหรือไม่หมุนออกก็ได้ ใส่หัวบีบวิปครีมที่แถมมาในเซ็ต หมุนเข้าไปให้แน่น จากนั้นกลับหัวกระบอกวิปครีมลง และเขย่าประมาณ สามสิบ ครั้ง เมื่อเขย่าเสร็จแล้วก็นำมาบีบใส่เครื่องดื่มได้เลย หรือจะบีบ test ใส่แก้วก่อนก็ได้ ถ้าบีบออกมาแล้ววิปครีมไม่ฟูหรือว่ายังเหลวอยู่ ให้เขย่าขวดบีบวิปครีมอีกครั้ง เท่านี้ก็จะได้วิปครีมฟูๆน่ากินแบบนี้แล้วครับ วิปครีมถ้าบีบไม่หมดสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ครับ มาดูกันว่าการทำวิปครีมหนึ่งครั้งจะบีบวิปครีมใส่เครื่องดื่มได้กี่แก้ว ผมใส่วิปครีมเหลว สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ปริมาณเกือบเต็มความจุ เตรียมแก้วขนาด แปด ออนซ์ไว้ หก ใบ บีบเต็มๆแก้วได้ ห้า แก้ว แต่ถ้านำไปบีบใส่เครื่องดื่มจริงๆ ก็จะได้ประมาณ สิบ แก้วพอดีครับ เพราะว่าเวลาบีบใส่เครื่องดื่มเราจะบีบวนประมาณ สองสาม รอบ แต่แก้วใบนี้บีบวนประมาณ ห้า รอบ หากใครสนใจขวดบีบวิปครีมแบบนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรีแบบโอนเงิน เก็บเงินปลายทางมีค่าส่ง ห้าสิบ บาทครับ สนใจสั่งซื้อทักข้อความเพจมาได้เลยครับ